เวลาที่เราต้องดูแลคนที่เรารักโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เรื่องหนึ่งที่หลายคนกังวลมากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องการทานยาให้ครบถ้วนแล้วก็ตรงเวลาใช่ไหมครับ ลองนึกภาพตามนะครับ พออายุมากขึ้นเนี่ยการต้องจัดการกับยาหลาย ๆ ตัวที่มีเวลากินไม่เหมือนกันเลยมันอาจจะสร้างความสับสนได้ง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ มาทำความรู้จักกับเครื่องมือง่าย ๆ ที่เรียกว่าแอปเตือนกินยากันดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่แอปแรกก่อนเลย Max ครับ แอปนี้เนี่ยมีจุดเด่นที่สุดคือความง่ายในการใช้งานจริง ๆ การตั้งค่าง่ายมากครับ แค่เพิ่มยา ตั้งเวลา แล้วก็เลือกผู้ช่วยเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักมาคอยเตือน แต่ที่เด็ดที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าหากว่าลืมกินยาเกิน สิบ นาที แอปจะโทรศัพท์เข้ามาหาเลย นี่คือฟีเจอร์ที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่ค่อยได้ดูการแจ้งเตือนบนหน้าจอ มาต่อกันที่แอปที่ สอง MyTherapy ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นมากกว่าแค่แอปเตือนกินยานะครับ แต่มันคือสมุดบันทึกสุขภาพดิจิตอลดีๆ นี่เอง จะเห็นว่า MyTherapy ทำได้ครอบคลุมจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องยา แต่ยังบันทึกข้อมูลสำคัญอย่างความดันโลหิต น้ำตาลในเลือด ไปจนถึงการออกกำลังกายได้ด้วย ข้อดีมากๆก็คือข้อมูลทั้งหมดจะถูกรวบรวมไว้ในที่เดียวทำให้เราเห็นภาพรวมสุขภาพได้ชัดเจนขึ้น แถมยังส่งเป็นรายงานสรุปให้คุณหมอ หรือคนในครอบครัวดูได้ง่าย ๆ เลยครับ ดังนั้นหัวใจสำคัญที่สุดก็คือ มันไม่มีแอปไหนที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนหรอกครับ แต่จะมีแอปที่เหมาะสมที่สุดกับความต้องการและไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานแต่ละคน เพราะโลกเทคโนโลยีไม่เคยหยุดเดิน และคุณจะไม่พลาดทุกเทรนด์กับ Talk ยี่สิบสี่